ครับสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับกับทางร้านวิเชียร เชียงกงนะครับตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ทางร้านของเราก็มานำเสนออีกเช่นเคยนะครับรถ6ล้อ110หัวใหญ่ NPR นะครับ NPR 110หัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เอกสารมีเรียบร้อยนะครับ เอกสารมีเรียบร้อยแต่ชุดโอนไม่เรียบร้อยนะครับขายตามสภาพ ตัวนี้ จะเป็นเครื่อง115เทอร์โบนะครับ 4BD ฝาดำเทอร์โบนะครับตัวนี้ สภาพหัวก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับสภาพประตูก็จะประมาณนี้ น็อตล้อ5ตัวนะครับตัวหน้าจะเป็นน็อตล้อ5ตัว ซ่อมยางไงวะยินหุงวะ ตัวนี้เป็นยางหน้าจะลงเป็นยาง825ขอบ16นะครับ ยาง825ขอบ16นะครับ สภาพยางหน้าใช้ได้นะครับแต่เป็นน็อตล้อ5ตัวนะครับ มาดูภายในเลยนะครับด้านหัวเก๋งก็จะมีรอยผุบ้างนะครับตัวนี้ นี่ครับสภาพโดยรวมๆของด้านหน้านะครับตัวนี้ รถคันนี้ใช้งานได้นะครับใช้งานได้เขาขับขึ้นแมคโครตลอดนะครับ ตัว
ขึ้นแมคโครอย่างนี้
แมคโคร60นะครับตัวนี้ขึ้นแมคโคร60ได้ ที่ซื้อมาพร้อมกันรถคันนี้จะขึ้นแมคโคร60โคมัสุ รุ่น3นะครับ60รุ่น3นะครับ
แมคโครจอดอยู่ข้างนอกนะคะ ยังไม่ได้รีวิว
มาดูเลยนะครับตัวนี้นะครับNPR 110หัวใหญ่นะครับคัสซีสวยนะครับไม่มีที่ติ ตัวนี้หางนะครับจะเป็นพื้นเหล็กหมดเลยนะครับตัวนี้หางจะเป็นพื้นเหล็กหมดเลยนะครับไม่มีไม้เลยนะครับตัวนี้ คัสซีสวยมากนะครับตัวนี้ ช่วงล่างช่วงหลังนะครับช่วงหลังนะครับ ตัวนี้จะลงเป็นเสื้อเพาอีซู FBR เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเสื้อเพลาใหญ่นะครับตัวนี้ คานหน้าเล็กแต่ตัวหลังใหญ่นะครับ นี่ครับสภาพโดยรวมๆนะครับคัสซีสวยนะครับ เน้นย้ำเอกสารมีแต่ไม่พร้อมโอนนะครับคู่มือชุดโอนมีหมดแต่เลขเครื่องไม่ตรงครับตัวนี้ เลขเครื่องเดิมจะเป็น110แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น 4BD 115 ฝาดำ พวงมาลัย power นะครับตัวนี้พวงมาลัย power นี่ครับสภาพโดยรวมๆของด้านหลังนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับรถคันนี้ ผมขับมาเองนะครับรถคันนี้ผมขับมาเอง เจ้าของร้านลงมือขับมาเองเลยนะครับยางหลังก็จะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ อัดดอกนะครับตัวนี้825ขอบ16นะครับ แบตเตอรี่2ลูกนะครับ เครื่องใช้ได้นะครับตัวนี้เครื่องใช้ได้ 4BD 115เทอร์โบนะครับ พวงมาลัย power นะครับแบตเตอรี่2ลูกนะครับ
ลูกค้าคนไหนมองหารถใส่ ขึ้นแมคโครเทรลเลอร์นะคะ
ราคาไม่แรงครับตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับนี่ครับประตูนะครับ
โทรมาเลยนะคะ ลูกค้า
ด้านหน้าก็จะมีรอยผุบ้างนะครับขายตามสภาพครับรถคันนี้ขายตามสภาพนะครับราคาแสนนิดๆนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับรถคันนี้
หรือว่าอยากได้พร้อมแมคโคร
รับประกันการใช้งาน
อยากได้ทั้งเทรลเลอร์แมคโครก็มีนะคะ ตัวนี้
คันนี้รีวิวเสร็จนะครับเราก็จะไปรีวิวแมคโครต่อนะครับ EP หลังนะครับแมคโคร60นะครับที่เราซื้อมาพร้อมกันนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับกระจังหน้าก็จะมีรอยแตกบ้างนะครับตัวนี้ ราคาไม่แรงนะครับราคาอยู่ที่ 115,000 บาทนะครับราคา 115,000 บาท เน้นย้ำนะครับต่อรองได้นะครับเอกสารมีนะครับ มีแต่โอนไม่ได้นะครับเลขเครื่องไม่ตรงนะครับ
เป็นไงหัวหน้า เป็นไงแจ่มบ่
ดีครับ ขับไง รถคันนี้ซื้อปั๊บผมขับมาเองนะครับเน้นย้ำเจ้าของร้านขับมาเองเลยนะครับรถคันนี้
ขับมาแต่ไสเกาะ
อำเภอสาสคัน จังหวัดกาฬสินธุ์ พวงมาลัย power ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดไม่เข้าใจหรือว่าจะติดต่อสอบถาม ทางโทรศัพท์มาหรือว่าเราให้รายละเอียดไม่เพียงพอโทรมาเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจโทรมาปรึกษาได้เราก็จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหรือว่าอยากได้รูปภาพเกี่ยวกับรถคันไหนอะไรต่างๆโทรมาเดี๋ยวทักไลน์มาเราก็จะส่งไปให้ดูเลยนะครับ ครับไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวกับอะไรรถบรรทุกต่างๆทางร้านเรา ก็พอมีนะครับครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe แน่เด้อ อยากเป็นยูทูบเบอร์ ต้องลงมือเฮ็ด ฝากกดไลค์ กด Subscribe แน่เด้อ ฝากแน่เด้อ ช่องวิเชียรเสียงกง ลูกค้าท่านใด อยากได้อะไรรถยนต์ แวะเข้ามาดูชม เรายินดีต้อนรับ เรายินดีต้อนรับ
แม่นบ่วันปั๊มกลมบ่ เดี๋ยวไอ้เบิ่งคือกลมเลย
ว่าแซงออกไปทาไฟแดงพอไป แซงออกไป ไปหาพ่ออยู่ไฟแดง
ถ่ายคลิป
อืม